อันนี้นะครับผมก็คือสระว่ายน้ำที่เอาโครงสร้างทั้งหมดสร้างจากเศษเหล็กทั้งหมดมานะครับผมก็แผ่นผนังด้านหน้านี้ก็เป็นแผ่นแซนด์วิชที่เหลือจากลูกค้าส่วนเหล็กพวกนี้ก็คือเป็นโครงเหล็กที่เอามา เศษเหล็กสั้นๆมาตัดเชื่อมต่อกันใช้นะครับที่มีซื้อใหม่ซิงๆเลยก็คือ ผ้าใบตัวนี้นะครับผม700กว่าบาท800นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็นี่ครับเพื่อให้ดูความแข็งแรงอ้าวเล่นน้ำกันให้เต็มที่เอา จะดูความแข็งแรงของบ่อหน่อยเอาอยู่ไหมอ่ะโป้ดำน้ำ พี่ตังดำน้ำโชว์หน่อยค่ะเร็ว 1 2ปุ๊บโอ้ย มันดำตรงไหนนะฮะ นี่ดูพี่โป้ดิ นี่เหมือนเขียดลอยน้ำเลย รู้สึกว่าพี่โตสนุกกว่าน้องคนเล็กอีกเนี่ยฮะ น้องเล็กไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยนะ มาตั้งไหนว่ายน้ำเร็ว นี่นะครับผมนี่ก็คือจะความแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าเราใช้เศษเหล็กทั้งหมดส่วนไม้ก็เป็นไม้อัดที่เราหล่อแบบผนังที่หน้างานบ้านสไตล์นอร์ดิกที่ปากน้ำนะครับผม เอามาถึงปุ๊บแล้วก็มาตัดแล้วก็ตัดประจุแปะด้านในตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่น้ำจนเกือบเต็มบ่อนะครับตอนนี้ว่าเด็กเล่นน้ำจนเหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวหลังจากวันนี้นะผมก็คือจะเอาพันธุ์ปลาดุกลงแล้วนะครับเพราะว่าบ่อนี้ไม่ได้ทำสระน้ำให้เด็กคือ เป้าหมายหลักคือนี้ทำเพื่อเลี้ยงปลานะครับผม เอาเล่นให้เต็มที่เพราะว่าเดี๋ยววันนี้พ่อจะเอาปลาลงแล้วนะ
ไม่ได้เลย
ใช่ไหม เล่นหัดว่ายน้ำกันบ้างไม่ใช่เล่นกันสนุกอย่างเดียวเลย
ลูกที่เขาเปิดเลย
โอมสิบทิศเท้าฝืนจะลงสี
ที่
ฮะ ไข่ทะเลอะไรอ๋อ
ลูกที่เขา
เปิ้ลเหรอเปิ้ลทอดไข่เค็มอีกแล้วเหรอ น้ำลึงน้ำลายนะสำลักน้ำถุยออกข้างนอกนะลูกอย่าถุยในนี้นะ เอาแล้วเขียดลอยน้ำเอาไอ้โป้เอาโป้เอาโป้เอาโป้ว่ายน้ำไปนู่นเลย
ขอได้ไม่ได้
โอ้โหพี่ตัง โอ้โหกินน้ำนี่คอลีนหึงเลยเนี่ยนี่คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เอาลงเลี้ยงปลานะครับผมซื้อคอลีนก้อนหรือคอลีนแบบผงนะครับมาใส่ก็จะอยู่ได้นะครับแล้วก็เอาปั๊มน้ำมาตั้งเพื่อทำเป็นระบบกรองน้ำก็เท่ากับสระว่ายน้ำก็อยู่ได้เป็นเดือนนะครับเพราะว่า มันไม่ได้โดนแดดโดนอะไรครับมันอยู่ใต้หลังคานะครับผมปลอดภัยนะครับก็ถ้าจะไว้จริงก็ไว้ได้นะครับแต่ทีนี้ว่า พอดีซื้อพันธุ์ปลาดุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือ EP ก่อนนู้นที่ว่าเดี๋ยวจะไปซื้อพันธุ์ปลาดุกผมซื้อมาแล้วอนุบาลไปเรียบร้อยเดี๋ยวจะทำเป็น EP ที่2ของคลิปสอสุนันท์การเกษตรนะครับแต่ทีนี้ว่าเด็กพอมันเห็นน้ำใสปุ๊บมันก็อดไม่ได้นะครับผมจะให้เด็กเล่นนะครับ ไม่ฉีดน้ำไม่ฉีดน้ำไปเล่นน้ำเลยไปเลย ไปเล่นค่ะพี่ตังว่ายน้ำไปดำน้ำไป1 2 3ดำฮึบ มาตังเอาใหม่ดำให้หัวจมน้ำเลย เนี่ยดำแบบน้องโป้เนี่ยเห็นไหมน้องโป้ดำหัวจมน้ำเลยดูนี่บึ๊บนี่เห็นไหมนี่เหมือนเขียดตายนี่เห็นไหมลูก เร็วเอาโป้ดำไปหาพี่ตัง หนึ่ง สองป้อมไป ไป เออเปอ
ไม่จบเลย
พี่ตังหัดทำอ่ะน้องโป้มั่งเร็ว ไปเร็วค่ะ
โป้ดูโป้
ครับผมความแข็งแรงก็หายห่วงได้นะครับเพราะว่าเหล็กโครงข้างเราใช้เป็นเศษเหล็กที่ใช้จาก2x4นะครับผมมาวางแบนแบบด้านนี้นะครับผมเพื่อป้องกันการตรงงอของ น้ำหนักที่มันอัดกระแทกเข้ากับตัวบ่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่มันแข็งแรงมากเป็นเพราะว่ามันมีผนังแซนด์วิชตรงนี้นะครับผมมันก็เลยแข็งแรงมากๆนะครับ ก็บ่อนี้ถ้าคำนวณจริงๆนี่ คิดเป็น บ่อขนาด5ตันกว่านะครับผมบ่อนี้นะครับก็คือ ด้านนี้นะครับ1.80 เมตรนะครับผมแล้วก็จากด้านนี้นะครับลึกมาถึงด้านนี้อยู่ที่3.80 เมตรนะครับแล้วก็ ความลึก ของบ่ออยู่ที่80เซนนะครับผมก็คำนวณแล้วประมาณ 5.4 ตันนะครับบ่อนี้นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับสำหรับเด็กเล่นน้ำก็ใครที่จะทำไว้เล่นน้ำสงกรานต์ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่งั้นคือสั่งแค่โครงเหล็กแบบนี้แล้วก็สั่งแผ่นแซนด์วิชตัวนี้มาแข็งแรงมากครับแล้วไม่ต้องกลัว เรื่องว่ามันจะผุหรือทะลุเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น แผ่นผนังตัวเดียวที่ใช้กับหลังคาบ้านนะครับผม เอา หัดดำน้ำหนึ่ง สอง สามพี่ตังดำ โอ้ย
ก็โดนวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอเคนั้นวันนี้จบคลิปเป็นเท่านี้อ้อยังเดี๋ยวพาไปดูเกี่ยวกับการเกษตรอีกหนึ่งอย่างครับผม นี่ครับผมวันหยุดวันว่างวันง่างๆวันมั่วๆดินนี่ก็คือ เก็บมาแล้วก็เอามาผสมกับใบกำปูแล้วก็มาคลุกเคล้านะครับผมให้เป็น เรียกอะไรนะให้เป็นดินสำหรับปลูกต้นไม้โดยเฉพาะนะครับผม นู่นนะครับผมสองสาวเจ๊ใหญ่กับเจ๊รองนะครับผมไปเต้นกันอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ก็วันๆไม่ทำอะไรทำงานกันจนเพลินครับข้าวปลา เฮ้ยพ่อไข่ทรงเครื่องเหรอ ไข่เค็มหนูกินแล้ว บับ พูดไปแล้วนี่ก็คือพ่อกินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 2ครับ อันนี้ก็คือดิน เกษตร โฉมเอ่ยโฉมงามมาลามใช่ชุดเตรียมตัวเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ไปเที่ยวที่อุทัยนะปรากฏว่าไม่ได้ไปอุทัยครับแต่งตัวเก้อก็เลยมาใส่ผสมปุ๋ยอยู่บ้านซะเลย <laughs> เอาเด็กๆ <laughs> เด็กๆเตรียมขึ้นได้แล้วเล่นนานแล้ว จันเอาดินออกมาเทเนี่ยเก็บหมดไหมเนี่ย หมด โอ้โห สอสุขนันการช่างสอสุขนันการเกษตรนะครับ